รถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อได้ชนท้ายกับรถ สิบ ล้อคนขับเจ็บติดภายในค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ พันตำรวจโทชูเกียรติเพชรแท้ร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ชนรถบรรทุก สิบ ล้อตกข้างทาง มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดภายในรถหนึ่งราย จึงประสานกู้ภัยสว่างสรรเพชญพร้อมเครื่องตัดถ่างเข้าช่วยเหลือ ก่อนรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุเป็นบริเวณจุดกลับรถโรงแรมฝันดี ถนนสายบายพาสชะอำ ขาเข้ากรุงเทพมหานคร อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ภายในที่เกิดเหตุพบกับนายอภิสิทธิ์หัสครบุรี อายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดขอนแก่น คนขับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อสีน้ำเงิน ป้ายทะเบียน เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดสอง จังหวัดนนทบุรี ในสภาพถูกด้านหน้ารถอัดติดกับขา แขนซ้ายหักติดอยู่ภายในรถหนึ่งราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งตัดถ่างประตูช่วยเหลือคนขับออกมาได้ โดยใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ก่อนปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำ ในที่เกิดเหตุยังพบรถบรรทุก สิบ ล้อบรรทุกขวดแก้วมาเต็มคัน สีขาวป้ายทะเบียน เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าห้า จังหวัดเพชรบุรี ในสภาพถูกชนท้าย ได้รับความเสียหาย มีเศษแก้วตกกระจัดกระจายบนพื้นถนนจำนวนมากเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงเร่งช่วยกันกวาดเศษแก้วที่ตกกระจัดกระจายบนพื้นถนนนานกว่า สามสิบ นาที โดยมีนายชาเลสฉางหวางอายุ ยี่สิบสี่ ปี ชาวจังหวัดสงขลา เป็นคนขับรถบรรทุก สิบ ล้อไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด นายชาเล็กคนขับรถบรรทุก สิบ ล้อเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุตนกำลังขับรถไปส่งเศษแก้วที่จังหวัดนครปฐม พอมาถึงที่เกิดเหตุมีรถติดอยู่ด้านหน้า ตนจึงชะลอรถ จากนั้นได้มีรถบรรทุกคันดังกล่าววิ่งเข้ามาพุ่งชนท้ายรถของตนอย่างจัง จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
รถมันติดอะพี่ แล้วก็รถก็ขยับทีละนิดครับ หน้าเขาน่าจะมาเร็วอะเพราะว่า ติดกันปกติอะต่อแต่ว่าน่ะอยู่ๆใส่เลยปั๊มเลย
อืม